เจ็ดวันต่อจากนี้โชคลาภของคุณ คุณจะได้รับมันไหมคะ ขอครูบาอาจารย์เปิดทาง ให้คนที่เข้ามาคลิปนี้นะคะ โอ้โห ใบแรกก็ปังเลยค่ะ คุณกำลังจะมีโชคลาภเจ็ดวันต่อจากนี้นะคะ และอาจจะไม่โชคลาภครั้งเดียวด้วย อาจจะมีหลายครั้งเลยค่ะ เนี่ยคุณมีลางสังหรณ์แม่น หรือเทวดาประจำตัวคุณ คอยกระซิบบอกคุณตลอดเวลาเลย โอ้โห ไพ่ดีหมดเลยอะค่ะ ปังมาก บอกได้เลย เจ็ดวันต่อจากนี้ คุณจะต้องมีโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณ อย่างน้อยหนึ่งครั้งที่คุณอาจจะต้องได้รับโชคลาภหรือความโชคดีหรือข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ พิมพ์รับคำทำนายนี้ค่ะ และแชร์ออกไป เพื่อยืนยันว่าคุณจะรับดวงนี้ไว้ อาจารย์ขอแนะนำกำไลลูกแก้วห้าสีให้คุณไปบูชานะ กำไลเส้นนี้เป็นกำไลวัดลามะไต้หวันที่ปลุกเสกมาเพื่อให้ดึงดูดโชคลาภและความโชคดีให้แก่คุณ และกิจการร้านค้าของเราขายดิบขายดีด้วยค่ะ อาจารย์ได้มาหมดแล้วนะคะ ทั้งโชคลาภและความเฮงความปังในการค้าขายด้วยค่ะ แปะพิกัดให้แล้วนะคะ